ใครๆก็คงเคยนึกเล่นๆถึงวันโลกแตกใช่ไหมคะ วันหนึ่งซอมบี้อาจจะครองเมือง เอ ไอ หรือว่าหุ่นยนต์อาจจะครองโลกขึ้นมา หรือถ้าให้นึกภาพออกใกล้ตัวที่สุดเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคระบาด แต่ว่าที่ประชุม World Economic Forum เนี่ยเขาได้ออกมาสรุปแล้วล่ะค่ะว่าความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดของโลกในอีก สิบ ปีข้างหน้า อาจจะเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด แล้วอาจจะเกินเยียวยาแล้วก็ได้ นั่นก็คือปัญหาโลกร้อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ PocketMoney รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิ World Economic Forum เป็นที่ประชุมทางด้านเศรษฐกิจที่มีความสำคัญระดับโลกค่ะ ในที่ประชุมนี้นะคะ ก็จะมีผู้นำในด้านของทางภาครัฐ แล้วก็เอกชนมารวมตัวกัน เพื่อที่จะหารือแล้วก็กำหนดทิศทางนโยบายที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อม ล่าสุดนี้นะคะ ก็เพิ่งมีการประชุมไปเมื่อเดือนมกราคมของปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาค่ะ ในที่ประชุมนั้นนะคะ ก็ได้มีการสรุปถึงความเสี่ยงของโลกที่น่ากลัวที่สุดในอีก สิบ ปีข้างหน้า นั่นก็คือปัญหาโลกร้อนค่ะ โดยเฉพาะในประเด็นที่ว่าความร่วมมือของแต่ละประเทศทั่วโลกในณขณะนี้ ก็อาจยังไม่เพียงพอที่จะบรรลุเป้าหมายที่ได้ตกลงกันไว้ค่ะ โดยในที่ประชุมเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงความร่วมมือ คอป ยี่สิบหก ที่มีเป้าหมายที่จะควบคุมอุณหภูมิของโลกนะคะ จนถึงปี สองพันหนึ่งร้อย หรือว่าในอีก แปดสิบ ปีข้างหน้านี้ ไม่ให้เพิ่มเกินไปกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส นับจากยุคก่อนอุตสาหกรรมค่ะซึ่งจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ หากประมาณการแล้วเนี่ยก็คิดว่าสุดท้ายแล้วอุณหภูมิของโลกนะคะ ก็คงจะเพิ่มไปอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด องศาเซลเซียส หรือว่าอย่างดีที่สุดเลยนะคะ ก็คงจะต้องเพิ่มมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด องศาเซลเซียสอยู่ดี เพราะว่านับจนถึงปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ อุณหภูมิของโลกเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มขึ้นมาแล้วถึง หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส นับจากยุคก่อนอุตสาหกรรมค่ะโดยที่หากภารกิจดับโลกร้อนนี้ไม่สำเร็จนะคะ นอกเหนือจากความเสี่ยงที่ว่าในจุดหนึ่งโลกของเราเนี่ยอาจจะมีอุณหภูมิที่ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยของมนุษย์อีกต่อไปก็ได้ ก็อาจจะส่งผลไปจนถึงปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งก็อาจจะได้สร้างความเสียหายในแง่ของการที่มีปัญหาคนว่างงานเพิ่มขึ้น มีปัญหาเงินเฟ้อนะคะ หรือว่าอาจจะลากยาวไปจนถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระดับระหว่างประเทศได้เลยทีเดียวค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะ หากประมาณการแล้วเนี่ยก็อาจจะสร้างความเสียหายได้สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รวมทั้งโลกเลยทีเดียวค่ะ เห็นได้ว่าความพยายามที่จะบรรเทาปัญหาโลกร้อนนะคะ เป็นภารกิจสำคัญแล้วก็เร่งด่วนของทุกๆประเทศทั่วโลกเลยค่ะด้วยเหตุผลที่เรียบง่ายที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือว่าเราล้วนแล้วแต่มีโลกเพียงใบเดียวในทางภูมิศาสตร์ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีโลกใบอื่นมาสำรองเอาไว้ได้ ปัญหาโลกร้อนเนี่ยก็เลยยิ่งเป็นปัญหาที่ยิ่งแก้ช้าเท่าไหร่ก็จะยิ่งเลวร้ายลงเท่านั้นค่ะ หากเรามองเห็นทิศทางของผู้นำระดับโลกนะคะ ที่จะหันมาใส่ใจแล้วก็ถนอมโลกใบนี้ให้น่าอยู่ไปอีกนานๆมากขึ้นเนี่ยก็คงจะมองเห็นได้ว่าในภาคธุรกิจเองนะคะ ก็มีความพยายามที่จะปรับแผนนะคะ ในการดำเนินธุรกิจเนี่ยให้มีความใส่ใจสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็บรรษัทภิบาลมากขึ้น โดยเราเองนะคะก็สามารถมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นเจ้าของในบริษัทเหล่านี้ได้ผ่านกองทุนรวมค่ะ ตัวอย่างกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในธุรกิจใส่ใจโลกนะคะ ก็อย่างเช่น M-Renew วี จี Secure K-Change A วงเล็บ A พี ซี Green แล้วก็ ยู ESG ค่ะ ในกองทุนเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะมีบางกองที่กระจุกตัวลงทุนในหุ้นบางอุตสาหกรรม ทำให้ระดับความเสี่ยงของกองทุนรวมเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณระดับที่ เจ็ด จากทั้งหมด แปด ระดับได้เลยทีเดียว ผู้ที่สนใจจะลงทุนในกองทุนรวมเหล่านี้นะคะ ก็เลยควรจะมีความเข้าใจในอุตสาหกรรมที่จะลงทุนเป็นอย่างดี สามารถติดตามข่าวสารการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก่อนจะลงทุนเนี่ยก็ควรที่จะทำความเข้าใจถึงลักษณะของสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน แล้วก็ความเสี่ยงก่อนจะเริ่มต้นลงทุนด้วยค่ะ เรานะคะก็จะสามารถศึกษารายละเอียดสำคัญต่างๆเหล่านี้ได้ผ่านทาง Fund Fact Sheet ของแต่ละกองทุนนะคะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทางเว็บไซต์ FINNOMENA ดอท คอม เช่นกันค่ะ ฝากติดตามรายการ PocketMoney รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิได้ใน อี พี ต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ